นี่1 กันยานะครับถ้าคนยังไม่รู้ว่างานอะไรงานรำลึกนะครับเป็นงานวันก่อตั้งเลยครับเป็นงานรำลึก พ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองมูลที่โลกกตัญญูนะครับให้ดูเอาแคปเอาแคปเอา รูปพวกนี้เดี๋ยวจะขอพี่ท็อปไปลงให้ในเพจในกลุ่มนะครับนอกจากเพจของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์แล้ว ในเพจต้องเป็นของส่วนตัวต้องเป็นส่วนตัว ต้องเป็นส่วนตัวพี่ท็อปถึงจะมีนะครับใครที่ติดตามพี่ท็อปส่วนตัวถึงจะมีหรือว่า ติดตามในเพจของ FC เป็นนายเดี๋ยวจะมีดูให้ FC เป็นนายเดี๋ยวจะมีให้เดี๋ยวจะมีให้เดี๋ยวจะมีให้นะเดี๋ยวจะมีให้ ใครเป็น FC เป็นนายเดี๋ยวจะมีให้นะครับ
โทษนะ ขอโทษนะ ไม่อ่านเดี๋ยว
รอจัด รอจัดแคปเอาแคปเอาแคปเอาเดี๋ยวไปดูถ้า แต่งสวยๆภาพสว่างสว่างสวยๆเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลย โอเคครับตามนั้นเลยตามนั้นเลย ตามนั้นเลย พระอาจารย์พระอาจารย์ พระอาจารย์พระอาจารย์สวัสดีครับพระอาจารย์ นี่คือบรรยากาศวันนี้นะครับวันรำลึกถึงป้าสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองนะครับนี่ครับ เอารอกด หัวใจ หัวใจให้ หัวใจให้ดอกกุหลาบให้หัวใจหน่อยครับพ่อหล่อครับ นะพ่อหล่อขอ หน่อยขอหน่อย ไม่ส่งให้กันเลยเป็นนายมาไหมเป็นนายไม่มาครับเดี๋ยวดูบ่ายๆเย็นๆบ่ายๆนะครับถ้ามีที่พักให้เป็นนายเป็นนายมา ต้องรอที่พักให้เป็นนายก่อนนะครับ วันนี้พี่ท็อปมาไวมากนะครับเอาเป็นว่าพี่ท็อปวันนี้พี่ท็อปมาไวจริงมาก่อนท่านประธานอีกนะทุกทีทุกครั้งพี่ท็อปจะนะครับมานู่นเนี่ยคนเจียงนะครับวันนี้ โดนแล้วโดนแล้ว เดี๋ยวครับ ประมาณนี้ หล่อเหมือนจอห์นวิกเลยครับนี่จอห์นวิกเมืองไทยผมบอกแล้วว่าจอห์นวิกเมืองไทยครับ จอห์นวิกเมืองไทย เดี๋ยวมาดูด้านหลังโอเคเดี๋ยวลงให้ครับเดี๋ยวลงไว้ให้ลงไว้ให้ลงไว้ให้เดี๋ยวลงไว้ให้ เดี๋ยวลงไว้ให้แล้วหลัง
สวัสดีค่ะ
เก็บไว้กี่ชุด
มีส่งมาชุดหรือ2ชุดเนี่ยพี่โพสมาตอนเช้าใช่ไหมมีไหมกี่ชุดลงมากี่ โอนไป
เราดูประมาณกี่ชุดแล้ว
10 ชุดให้พี่พัด แล้วก็เมื่อกี้โอนมาให้ผมชุดหนึ่งผมยังไม่ได้เช็คเอาไว้11 ชุดก่อน
ผมยังไว้11 ชุดใช่ไหม
11 ชุดก่อน
ของพี่พัฒน์10
ใช่พี่พัดโอนเงินมาโอนมาให้พี่ลูกพี่แล้ว
ทั้งหมดเป็นกี่ชุด 11 เม็ด
11 ชุด 11 ชุด
ครับว่าจะได้ขายไหม
นะ
ว่าจะได้ขาย
ผมว่าพี่เหม่งไม่ต้องขายหรอกไว้ก่อนดีกว่าแป๊บเดียว เดี๋ยวดูให้ เพราะว่าก็11 ชุด 11 ชุดมันก็เหลือไม่กี่ชุดแล้ว
ครับแล้วสาวอุบลอยู่ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
อุบลอยู่ที่ไหน
อุบลไม่ยังไม่เห็นเลยไม่มามั้ง
โบ อุบล
ถ่ายนะครับถ่ายนะครับ โรงเรียน นาคนาวาอุปถัมภ์ รอไหมครับ สุดจัดอะรอจัด นั่งคุยกันแล้วล่ะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศในงานดีกว่าพี่ท็อปอยู่นี่ โบมีอะไรกิ้งก้างไหมนะ ไปครับเดี๋ยวไปเดินดูงานดีกว่า นี่คือบรรยากาศในงานนะครับ1 กันยาของทุกปีนะครับมูลที่โลกตัญญู นะครับ จะมารวมกันที่นี่นะรวมกันที่นี่ สวัสดีครับพี่หนึ่ง เจอพี่ยอดแล้ว เขาทักทายพี่ยอดหน่อย พี่ยอดสวัสดีครับ อยู่บนมาก่อนมาไม้
เอาละ
มาก่อนมาม้าไม่มาเลย
ท่านประธานยังไม่มาใช่ไหม
มาไม้ไม่มา
เมื่อวานดึกไงท่านประธานส่งเจ้าส่งอะไรแบบ
อ๋ ออยู่ดึกอ๋อมาอยู่ดึกเลยเหรอ นี่ครับทีเด็ดของนี่เลยน้ำลำไยอร่อยที่สุดยังไม่ได้กินเลย
ผมไหวเหรอ ฝนตกไหมครับตอนมา ตกใช่ไหม ตกผมก่อยไม่ต้องห่วงเลยตามสบายทานเยอะๆนะครับนะทานเยอะๆนะครับ มีคุณครูนะครับตัวแทนคุณครู พาตัวแทนนักเรียนมารับชิมนะครับผมก่อยเนี่ยแม่ฮ่องสอน
ไม่ไง